สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ข่าวสารการ รับสมัครงานนะครับ เป็นคิวของกรมทรัพยากรน้ำนะ ท่านใดสนใจสอบพนักงานราชการทั่วไป ตอนนี้เขารับ ทั้งสิ้น ยี่สิบหก อัตรานะ บรรจุทั้งส่วนกลาง และส่วนภูมิภาค ท่านดูในสาระสำคัญของประกาศฉบับนี้เป็นประกาศกรมทรัพยากรน้ำเรื่องรับสมัครบุคคลเพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไป สังกัดกรมทรัพยากรน้ำ ตำแหน่งที่รับสมัครกลุ่มงานและรายละเอียดการจ้างงานท่านดูนะครับ เริ่มจากกลุ่มงานวิชาชีพเฉพาะ ตำแหน่งวิศวกรเครื่องกล อยู่ที่ส่วนกลางนะ หน่วยที่หนึ่งนะครับ จำนวนหนึ่งอัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มงานบริหารทั่วไปตำแหน่งเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผน ประกอบด้วยหน่วยที่หนึ่งคือสำนักงานทรัพยากรน้ำภาคสี่ จังหวัดขอนแก่น สอง อัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท และถัดไปเป็นกลุ่มที่สามคือกลุ่มงานเทคนิค ตำแหน่งแรกเป็นตำแหน่งนายช่างโยธา หน่วยที่หนึ่งอยู่ที่สำนักงานทรัพยากรน้ำภาคสอง จังหวัดสระบุรีนะครับ สอง อัตรา และหน่วยที่สองคือสำนักงานทรัพยากรน้ำภาคสามอยู่ที่อุดรธานี หนึ่ง อัตรา และหน่วยที่สามคือสำนักงาน ทรัพยากรน้ำภาคห้า จังหวัดนครราชสีมา หนึ่ง อัตรา วงเล็บว่าปฏิบัติงานณสำนักงานทรัพยากรน้ำภาคสิบเอ็ด จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ถัดไปกลุ่มงาน ซึ่งเป็นกลุ่มงานเทคนิคนะ ตำแหน่งนายช่างเทคนิค หน่วยที่หนึ่งอยู่ที่ส่วนกลาง สาม อัตรา และหน่วยที่สองอยู่ที่สำนักงานทรัพยากรน้ำภาคสาม จังหวัดอุดรธานี หนึ่ง อัตรา ตำแหน่งนายช่างเครื่องกล หน่วยที่หนึ่งส่วนกลาง สอง อัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ถัดไปกลุ่มที่สี่เป็นกลุ่มงานบริการนะครับ เริ่มต้นที่ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ อยู่ที่ส่วนกลางหน่วยที่หนึ่ง สี่ อัตรา หน่วยที่สองสำนักงานทรัพยากรน้ำบะ ทรัพยากรน้ำภาคหนึ่ง ลำปาง หนึ่ง อัตรา หน่วยที่สามสำนักงานทรัพยากรน้ำภาคสาม จังหวัดอุดรธานี หนึ่ง อัตรา หน่วยที่สี่สำนักงานทรัพยากรน้ำภาคสี่ จังหวัดขอนแก่น สอง อัตรา หน่วยที่ห้าสำนักงานทรัพยากรน้ำภาคหก จังหวัดปราจีนบุรี สอง อัตรา หน่วยที่หก สำนักงานทรัพยากรน้ำภาคสิบ จังหวัดสุราษฎร์ธานี หนึ่ง อัตรา ค่าตอบแทน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท และนะครับ ตำแหน่งพนักงานวัดระดับน้ำ หน่วยที่หนึ่ง สำนักงานทรัพยากรน้ำภาคสี่ จังหวัดขอนแก่น หนึ่ง อัตรา หน่วยที่สอง สำนักงานทรัพยากรน้ำภาคหก จังหวัดปราจีนบุรี หนึ่ง อัตรานะครับ ค่าตอบแทนจะมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบ บาท และค่าครองชีพชั่วคราว สองพัน บาท สำหรับลักษณะงานที่จะปฏิบัติและความรับผิดชอบของตำแหน่ง ท่านสามารถดูได้ที่ รายละเอียดแนบท้ายประกาศฉบับนี้นะครับสิทธิประโยชน์ต่างๆนานาและระยะเวลาการจ้างนะครับ ถ้าเป็นสิทธิประโยชน์เขาจะมีระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานว่าด้วยพนักงานราชการพศสองห้าสี่เจ็ด และประกาศคณะกรรมการบริหารพนักงานราชการลงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าสี่ห้า นะครับ เรื่องสิทธิประโยชน์ค่าตอบแทนต่างๆนะครับส่วนการจ้างก็เริ่มตั้งแต่วันทำสัญญา จนถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด และอาจได้รับการต่อสัญญาจ้างอีกตามเงื่อนไขตามข้อ สิบเอ็ด แห่งระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยพนักงานราชการพศสองห้าสี่เจ็ด ทั้งนี้ กรณีพนักงานราชการอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์สัญญาจ้างจะสิ้นสุดเมื่อสิ้นปีงบประมาณ ที่พนักงานราชการผู้นั้นอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์นะครับ คุณสมบัติทั่วไปนะ ท่านดูจะมีบางข้อที่สำคัญเช่นไม่เป็นผู้เคยต้องรับโทษจำคุก โดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกเพราะกระทำความผิดทางอาญาเว้นแต่ โทษสำหรับความรับผิดชอบที่ได้กระทำ โดยประมาทและ หรือเป็นความผิดละหุโทษนะครับเราพ้นโทษมาไม่เกินห้าปีแล้ว เลือกดูเฉพาะข้อสำคัญส่วนใหญ่จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะคะส่วน บางคนที่มีประวัติอยู่ต้องเช็ครายข้อนะครับ ไม่เป็นผู้เคยถูกลงโทษให้ออกปลดออกไล่ออกจากราชการรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานอื่นของรัฐอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มีหมายเหตุว่าผู้ที่ผ่านการเลือกสรรในวันทำสัญญาจ้างจะต้องไม่เป็นข้าราชการหรือลูกจ้างของส่วนราชการพนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยงานอื่นของรัฐ รัฐวิสาหกิจหรือพนักงานหรือลูกจ้างของราชการส่วนท้องถิ่น ก็คือวันที่ทำสัญญาจ้างนะครับวันสอบท่านก็ไปสอบได้อยู่นะ เขาห้ามเฉพาะตอนที่ทำสัญญาจ้างแล้วเพราะฉะนั้นใครสอบได้นะครับก็ลาออก ลาออกก่อนนะครับ พระภิกษุสามเณรนะครับไม่รับสมัครนะ โรคต้องห้ามนะครับมีโรคอะไรบ้างก็โรคพื้นฐานทั่วไปนะ ตามกฎกพอยู่แล้ว ส่วนเรื่องของคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งนิกาดอกจันสามดอกเพราะเป็นเรื่องของวุฒิการศึกษา ท่านต้องจบตรงตามที่เขารับนะครับเดี๋ยวดูท้ายประกาศนะ รับสมัครเนี่ยทางอินเทอร์เน็ตนะครับตั้งแต่ ห้า กันยายน สองห้าหกห้า ถึงวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ เข้าไปที่เว็บไซต์ที่เปิดสอบของกรมทรัพยากรน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์นี้ไว้นะครับ เว็บ ดี ดับเบิลยู อาร์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เนี่ยนะ แล้วก็อัพอัปโหลดรูปรูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวกไม่สวมแว่นตาดำถ่ายไม่เกินหนึ่งปีนะขนาด หนึ่งคูณ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ต้องเป็นไฟล์นามสกุล เจ พี จี เท่านั้นนะครับขนาด สี่สิบ ไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลไบต์นะครับ ผ่านระบบรับสมัครออนไลน์ อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับก็กรอกข้อมูล ตามใบสมัครให้ถูกต้องครบถ้วนทำตามขั้นตอนที่กำหนดนะ ตรวจสอบความถูกต้องก่อนกดยืนยันเพื่อส่งใบสมัคร หากยืนยันการส่งใบสมัครแล้วนะครับจะไม่อนุญาตให้แก้ไขหรือสมัครใหม่นะเพราะฉะนั้นดูให้ดีนะตรวจสอบให้ถูกต้องก่อนจะกดบันทึกนะครับ เมื่อยืนยันข้อมูลแล้วระบบจะมีแบบฟอร์มให้ท่านไปชำระเงินที่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนให้โดยอัตโนมัตินะครับท่านก็ปริ้นแบบฟอร์ม การชำระเงินนี้ออกมานะครับ สำหรับท่านที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะแนะนำว่าเขามี call center อยู่นะท่านอย่าไปหลงเชื่อใครนะที่อาจจะบอกว่า สามารถช่วยท่านได้อย่าไปหลงเชื่อนะครับสอบถาม call center ได้ที่ ศูนย์ สอง สอง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลา ศูนย์แปดสามศูนย์ ถึง สิบเจ็ดสามสิบ นะ หรือจะในหัวข้อสารพันปัญหาที่ปรากฏหน้าเว็บไซต์การรับสมัครครั้งนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ส่วน รายละเอียดเกี่ยวกับการรับสมัครตำแหน่งต่างๆเอ๊ะจบทางนี้มาไม่ทราบสมัครได้ไหมเนี่ยท่านก็ถามได้ที่ส่วนบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับ สำนักงานเลขานุการกรมก็มีเบอร์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ต่อ หกแปดศูนย์ห้า นะครับ การชำระค่าธรรมเนียมการสมัครสอบก็ตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายนถึง สิบเก้า กันยายน สองห้าหกห้า นะครับ สามช่องทางนะจะไปที่เคาน์เตอร์ของธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้นะครับ หรือจะใช้บริการที่แอปพลิเคชันกรุงไทย เน็ก ก็ได้เหมือนกันตามตามขั้นตอนที่ระบุไว้นี่เลยนะครับ หรือบางคนจะ สะดวกไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้แล้วแต่นะครับ สาม สามทางเลือกนะ ค่าธรรมเนียมในการสมัครสอบก็รวมแล้วก็ สามร้อยสามสิบ สามร้อย เป็นค่าธรรมเนียมสอบอีก สามสิบ บาทเป็นค่าธรรมเนียมธนาคาร และค่าบริการทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เงื่อนไขในการรับสมัครก็สมัครได้เพียงแค่ตำแหน่งเดียวและสังกัดเดียวเท่านั้นนะท่านเลือกให้ดีนะครับเลือกให้ถูกต้องตามคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง ถ้าไม่ถูกนี่แย่เลยนะ แก้ไขทีหลังไม่ได้นะครับต้องยืนยันข้อมูลสมัครครั้งเดียวตำแหน่งเดียวเท่านั้นนะ ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการประเมินความรู้ความสามารถทักษะสมรรถนะครั้งที่หนึ่งนะครับก็ ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกห้า นะครับเขาปิดบอร์ดด้วยนะ แล้วก็ลงเว็บไซต์ด้วยก็ดูที่เว็บไซต์ง่ายกว่านะครับเว็บไซต์เดียวกันนะกับที่ท่านรับสมัคร เสร็จแล้วหลักเกณฑ์วิธีการเลือกสรร ก็มีการสอบครั้งที่หนึ่งนะครับคือสอบข้อเขียน และครั้งที่สองเป็นสอบสัมภาษณ์นะครับท่านต้องนำบัตรประชาชนนะครับหรือบัตรประจำตัวเจ้าที่ของรัฐ ซึ่งมีรูปถ่ายลายมือชื่อและเลขสิบสามหลักมาแสดง ในการเข้ารับการประเมินด้วยนะครับ เกณฑ์การตัดสินก็แน่นอนครับไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบนะ ก็ถ้าท่านผ่านการประเมินครั้งที่หนึ่งไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบก็มีสิทธิ์เข้าสัมภาษณ์นะครับ การจ้างก็ตามลำดับคะแนนที่สอบได้โดยจะเรียงคะแนนผู้ที่สอบได้คะแนนการประเมินครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองดังนี้นะผู้ที่มีคะแนนมากกว่าก็อยู่ลำดับสูงกว่าหากคะแนนรวมครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองเท่ากัน ก็จะให้ผู้ได้คะแนนการประเมินครั้งที่สองก็คือคนไหนได้คะแนนสัมภาษณ์มากกว่า ก็จะได้ลำดับที่ดีกว่าหากคะแนนเท่ากันอีกนะครับก็เรียงตามเลขประจำตัวสอบเลยนะ เลขต้นๆก็อยู่ในลำดับที่ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้น สมัครแล้วรีบชำระค่าธรรมเนียมนะท่านจะได้ลำดับต้นๆนะ โอเคนะครับเดี๋ยว ใครจะขอทราบผลคะแนนนะข้องใจสอบแล้ว ทำไมทำข้อสอบได้ถึงสอบไม่ได้ก็ขอดูคะแนนได้นะภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ประกาศขึ้นบัญชีเสร็จแล้วนะครับก็ดูได้นะ ตำแหน่งต่างๆเห็นไหมครับเขามีเอกสารแนบท้ายประกาศเป็นรายละเอียดของตำแหน่งที่รับสมัครสอบ ท่านจะสอบตำแหน่งไหนอาทิเช่นใครจะสอบตำแหน่งวิศวกรเครื่องกล ท่านต้องมีคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งดังต่อไปนี้คือข้อที่หนึ่งได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์ ทางวิศวกรรมเครื่องกลและนะครับและคือขาดไม่ได้นะ และได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมตามที่กฎหมายกำหนดเห็นไหมครับ งานทำอะไรบ้างเขาก็บอกลักษณะงานไว้ตรงนี้นะครับ ท่านดูนะ สมัครตำแหน่งไหนดูตำแหน่งนั้นนะครับสมมติท่านดูตรงนี้แล้วท่านจบวิศวกรรมมาสมัครเป็นวิศวกรเครื่องกลได้ ท่านก็ต้องไปดูว่าเขาสอบอะไรบ้างใช่ไหมครับ เขาสอบอะไรบ้างก็อยู่ด้านท้ายเลยนะ ด้านท้ายประกาศเลยเห็นไหมครับถ้าคนที่จะสอบวิศวกรเครื่องกล เรื่องแรกคือความรู้ทั่วไปที่เป็นการประเมินครั้งที่หนึ่งเนี่ยเขาจะออกความรู้เกี่ยวกับกรมทรัพยากรน้ำความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำพศสองห้าหกหนึ่ง ความรู้เกี่ยวกับ กฎระเบียบเกี่ยวกับพนักงานราชการ ตรงนี้ สองร้อย คะแนนนะครับ เป็นการสอบข้อเขียนแบบปรนัย ปรนัยคือการฝนฝนตอบนะครับ ใช้คอมตรวจนะ แล้วก็พอสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็จะถามความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับวิศวกรรมเครื่องกล ได้แก่กลศาสตร์ของไหลวัสดุวิศวกรรม การออกแบบ เครื่องจักรกลการปรับอากาศ และการระบายความร้อน ระบบสูบน้ำและระบายน้ำ ระบบปรับอากาศ ระบบยานยนต์ ก็สอบตามนี้เห็นไหมครับ สองร้อย คะแนนนะ เพราะฉะนั้นดูท่านใดสอบตำแหน่งไหนก็ดูตำแหน่งนั้นนะครับ สอบข้อเขียนผ่านก็ถึงจะไปสอบสัมภาษณ์ เอาให้ได้นะไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบลองประเมินตัวเองดูนะ ก็เตรียมตัวตามที่หัวข้อที่เขากำหนดมาว่าจะสอบความรู้เรื่องอะไรบ้าง ท่านก็เตรียมตัวนะครับ search Google นะ อัปเดตกฎหมายให้ดีว่าเป็นกฎหมายฉบับปัจจุบันหรือเปล่า ตามที่เขาบอกมานะ ทุกท่านเตรียมตัวนะครับอย่าประมาทนะ เตรียมตัวให้พร้อม ท่านจะได้ประสบความสำเร็จในการเข้าทำงานในหน่วยงานราชการนะ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ